และช่วงมุมเยาวชนวันนี้ค่ะ พาคุณผู้ชมไปติดตามผลการแข่งขัน Cybathlon 2020 หรือการแข่งขันนวัตกรรมสำหรับคนพิการระดับโลก เมื่อวันที่ 13-14 พฤศจิกายนนะคะ ที่เยาวชนหนุ่มพิการของไทยสามารถคว้าตำแหน่งรองแชมป์โลกมาได้สำเร็จค่ะ
มุมเยาวชนวันนี้ค่ะพาคุณผู้ชมนะคะมาพูดคุยกับเยาวชนเจ้าของเหรียญเงินของการแข่งขัน Cybathlon หรือเรียกได้ว่าเป็นการแข่งขันนวัตกรรมเทคโนโลยีระดับโลกสำหรับผู้พิการนั่นเองค่ะส่วนรายละเอียดจะเป็นยังไงนะคะเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับคุณเกรียงไกรพร้อมๆกันเลยค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ก่อนอื่นเลยค่ะอยากจะทราบว่า เราเนี่ยแข่งขันได้เหรียญเงินใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ความรู้สึกณขณะนั้นเรารู้สึกเป็นยังไงบ้างที่ได้สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทย
ก็รู้สึกภูมิใจครับ ได้ไปยืนระดับเดียวกับเวทีโลกนะครับ ได้ไปแสดงความสามารถ ให้ทั่วโลกได้เห็น ว่าคนไทยเราก็เก่ง ครับ มันก็ เลยเป้าหมายของเราไป ที่แรกเราตั้งเป้าไว้แค่ประชาสัมพันธ์ให้ คนทั่วไปได้รู้ครับ ว่ามันมีงานเทคโนโลยีคนพิการแบบนี้ ให้คนทั่วไปให้คนพิการได้ เหมือนเป็นการอัปเดตครับว่า เทคโนโลยีเกี่ยวกับคนพิการมันไปถึงไหน แต่ พอได้ที่สองมามันก็รู้สึกฮึกเหิมขึ้น รอบหน้าเราต้องทำให้ดีกว่านี้
การแข่งขันของเราเนี่ยค่ะเราแข่งขันในประเภทอะไรคะที่เราได้
BCI ครับ Brain Computer Interface ก็คือ เป็นการบังคับรถโดยใช้สมอง ก็จะ ห้ามขยับร่างกายครับ ใช้ความคิดขยับ ให้รถมันเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาอย่างเงี้ยครับ
ในช่วงของการก่อนแข่งขันนะคะการที่เราได้มีส่วนร่วมในการออกแบบหรือว่าช่วย ของนวัตกรรมนี้ยังไงบ้างคะ
ช่วยในการ ปรับเปลี่ยนโปรแกรมครับ แล้วก็ ช่วยในการ เขียนโค้ด แล้วก็บอกเซนซิทีฟในการสั่งงาน เบื้องหลังครับ
ณขณะนั้นนะคะเรามีวิธีเทคนิคยังไงบ้างในการควบคุมระบบนี้ค่ะ
เทคนิคส่วนตัวก็คือ มันจะมี1 นาทีก่อนการแข่งครับ เราต้องทำสมาธิตรงนั้น ให้จดจ่ออยู่กับรถในหน้าจอ แล้ว เทคนิคส่วนตัวเลยก็คือ ให้ทุกคนวุ่นวาย รอบข้าง ให้คุยให้ทำอะไรกันไปเลยครับ เสียงดังๆ เพราะเราจะรู้สึกว่าไม่กดดัน ไม่โฟกัสมาที่ผมอย่างเงี้ยครับ ความรู้สึกผมก็คือแบบ คุยทำอะไรไปเลยไม่ต้องมาดูผม อย่ามาโฟกัสผมอะไรเงี้ยมันกดดัน
แล้วทำไมเราถึงสนใจที่จะมาแข่งขัน Cybathon เนี่ยค่ะ
เราเห็นนวัตกรรมครับ มันสามารถต่อยอดไป ถึงขั้นผู้พิการรุนแรงแบบผมเนี่ยครับที่ร่างกายอ่อนแรงทั้งตัว มันจะสามารถขับรถจริงๆได้ครับโดยที่ไม่ต้องใช้ร่างกาย เราใช้ความคิด ให้รถเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาขับรถไปในรถใหญ่ในอนาคตเนี่ยครับ
แล้วเราได้แรงบันดาลใจอะไรบ้างคะจากการแข่งขัน Cybathon ในครั้งนี้
ก็ผมได้มีโอกาสได้ไป ที่งานจริงๆเลยครับ ได้แรงบันดาลใจเยอะมากเพราะว่า เราไม่เคยเห็นนวัตกรรมของทั่วโลกเขาครับมัน สุดยอดมากเลยครับ จุดประกาย เพราะผมก็เรียนมาทางด้านเขียนโปรแกรมพัฒนาระบบอะไรเงี้ยครับ ในอนาคตก็ จะพัฒนาระบบเพื่อคนพิการเนี่ยแหละครับ
มีสนใจระบบไหนเป็นพิเศษบ้างไหมคะที่จะพัฒนาในอนาคต
ก็เกี่ยวกับสัญญาณสมองเลยแหละครับให้มันทำอย่างอื่นได้ด้วย ครับนอกจากขับรถให้มันสั่งงาน สั่งอุปกรณ์ภายนอกร่างกายเรา
อย่างเราเนี่ยยังถือว่าเป็นเยาวชนคนรุ่นใหม่นะคะ
ครับ
เลยอยากจะให้ฝากถึงแรงบันดาลใจการใช้ชีวิตต่อไปสำหรับประชาชนคนอื่นๆหน่อยค่ะ
อยากฝากคนพิการทุกคนนะครับให้ออกมาจากบ้านแล้วก็มา หาความรู้มาเรียน เพราะคนพิการส่วนใหญ่ มักจะอยู่แต่ในบ้านไม่ค่อยกล้าออกมาครับ อย่างตัวผมก็จะออกมาก็ตั้ง 7-8 ปีแล้วครับ หลังจากพิการ แล้วก็ มาหาโอกาส ทำความสำเร็จเหมือนผมแบบนี้ครับ
ก็ต้องขอบคุณนะคะคุณเกรียงไกรมากๆเลยนะคะที่วันนี้มาให้ข้อมูลเกี่ยวกับการผลการแข่งขัน Cybathon นะคะวันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ครับ
หลังจากที่เราได้พูดคุยกับผู้เข้าแข่งขันไปแล้วนะคะเรามาฟังทีมผู้คิดค้นและผลิตนวัตกรรมกันบ้างค่ะว่าเขามีเทคนิคอย่างไรนะคะถึงทำให้ไทยคว้าเหรียญเงินระดับโลกมาได้สำเร็จค่ะ
สำหรับความสำเร็จที่เราได้นะครับ ก็เป็นเครื่องพิสูจน์อย่างหนึ่งก็คือการที่เราสามารถรวม expertise ตั้งแต่เด็กปตรีโทเอกนะครับแล้วก็มาทำงานร่วมกันจนออกมาเป็นผลงานนะครับโดยที่น้องๆในทีมนะครับที่เห็นอยู่ตรงนี้ก็คือจะเป็นน้องๆที่ทำหน้าที่ที่ต่างกัน แล้วก็ช่วยทำให้ผลงานของเราออกมาอย่างที่ได้เห็นกันนะครับเดี๋ยวลองให้น้องอธิบายเพิ่มเติม
โดยนักศึกษาป.ตรีจะรับผิดชอบในส่วนของการทำ mechanic ต่างๆ ประกอบรถจักรยาน บัตรกี ซ่อมแซม ติดต่อช่างไฟทำทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นงานพื้นฐานนะครับ นักศึกษาป.โทเราก็จะดูในเรื่องของอัลกอริทึมต่างๆ วิธีการคิดคำนวณสูตรการแข่งขัน วางแผนการแข่งขันว่าเวลาเราแข่งกันเราควรจะต้องคิดอะไรบ้างในหัวเราเพื่อให้ command ของเราออกมาได้เร็วที่สุด ในขณะที่พี่ๆป.เอกก็จะมาคอยเป็นดูภาพรวมของทุกๆระบบเลยว่าระบบสามารถทำงานได้ work ไหมทุกอย่างมันไปต่อเนื่องไหมตรงไหนมีปัญหาติดขัดอะไรบ้าง ต้องติดต่อกับใครบ้าง เพื่อให้งานโดยรวมของเราสามารถดำเนินต่อไปได้ อย่างสมบูรณ์รูปแบบ
สำหรับการแข่งขัน Cybathlon นะครับอาจจะเป็นการแข่งขันด้านเทคโนโลยีที่จัดขึ้นทุกๆ 4 ปีนะครับแต่ว่าสำหรับการวิจัยเนี่ยครับเราวิจัยอยู่ตลอดเวลาทุกวันนะครับเราอยากให้ Cybathlon เป็นเหมือน checkpoint ครับสำหรับการดูว่าเทคโนโลยีด้านผู้พิการตอนนี้เป็นอย่างไรบ้าง แล้วก็สิ่งหนึ่งที่อยากให้เกิดขึ้นจากเวที Cybathlon คือการเปลี่ยนมุมมองว่าเราไม่ได้ทำเทคโนโลยีเพื่อผู้พิการ แต่เป็นการให้ผู้พิการเข้ามาช่วยกันพัฒนาเทคโนโลยี เพื่อที่จะมีเป้าหมายเดียวกัน คือการที่เทคโนโลยีนี้ ลงไปใช้จริงในชีวิตประจำวันและ พบเห็นได้ทั่วไปตามบ้านตามครอบครัวต่างๆนะครับได้เร็วยิ่งขึ้นนั่นคือเป้าหมายจริงๆของ Cybathlon ครับ
สำหรับมุมเยาวชนวันนี้หมดเวลาแล้วค่ะ และพบกันใหม่สวัสดีค่ะ